เคยไหมครับ ที่เราจะค้นหาชื่อของผู้คนดังๆในโลกอินเทอร์เน็ต จนเราเองก็เข้าไปในโลกโซเชียลต่างๆของบุคคลนั้นๆ คุณเคยย้อนกลับมาคิดดูบ้างไหมครับว่าบนโลกโซเชียลนั้นเนี่ยมันจะให้ข้อมูลอะไรเราบ้าง มันบอกอะไรเราได้บ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นความสำเร็จที่คนคนนั้นเคยได้ผ่านมา ตำแหน่งหน้าที่การงานประวัติการศึกษา จำนวนผู้คนที่รู้จัก connection ดีๆมากมาย รวมไปถึงการเดินทางท่องเที่ยวดีๆ เรื่องราวดีๆ รูปถ่ายดีๆ เยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่พวกเขาโพสต์มากที่สุดนั่นแหละ แต่ก็จะมีบ้าง นานๆทีจะมีเรื่องราวเครียดๆโผล่ขึ้นมาบ้างแบบประปราย เมื่อเรามองมันอย่างผิวเผินแล้ว เรื่องราวบนโซเชียลนั้นมันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นเลยแม้แต่น้อยนะ สิ่งที่เราเห็นก็เป็นแค่เปลือกของคนคนนั้นเท่านั้นเอง โลกออนไลน์บางทีก็ทำให้เรายึดติดกับสิ่งที่เรียกว่า สถานะ ความสำเร็จ อาชีพมากจนเกินไป แทนที่จะเป็นที่ตัวของคนคนนั้นเองเสียด้วยซ้ำ ว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไง สุขภาพกายสุขภาพใจของเขาดีหรือแย่ตรงไหน จุดนี้เองแหละที่มันสะท้อนค่าของคนในสังคมปัจจุบันได้ดีมากๆเลย ในปัจจุบันพวกเราต่างยึดติดกับความสำเร็จ ถ้าเกิดประสบความสำเร็จ ก็จะเท่ากับว่าคุณค่าในตัวคนก็จะสูงขึ้น แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้ นี่พวกเราต่างก็หยุดให้ค่าผู้คนจากภายในจริงๆไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็มาวัดค่ากันว่า ใครต่างมีประโยชน์มากกว่ากันด้วยความสำเร็จแทน ถ้าเป็นแบบนั้น มันจะส่งผลยังไงกับการวางตัวและการกระทำของเราบ้าง พอลองคิดดูแล้วมันก็น่าสนใจไม่น้อยนะ และวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันครับ
Cariber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ
เมื่อเราได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ในสถานที่ต่างๆ เนี่ย นอกจากที่จะถามไถ่กันว่าคุณเป็นใครเราเป็นใคร มันแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ที่จะต้องถามต่อว่าคุณทำอะไร ซึ่งนี่ก็ไม่ได้ถามว่ากำลังทำอะไรอยู่จริงๆหรอก เพราะเราต่างก็กำลังคุยกันอยู่เนี่ย แต่มันแฝงคำถามที่ไม่จำเป็นต้องพูดอยู่ด้วยนะครับ คุณทำงานอะไรเพื่อดำรงชีพอยู่ ดูสิครับ นี่แค่คำถามเดียวเองนะเนี่ย พอมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นมาในการสนทนา แล้วพวกเราส่วนใหญ่ก็เหมือนจะเตรียมบทพูด เตรียมสคริปต์เอาไว้แล้วเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดโดนถามมาแบบนี้ เราจะตอบกลับไปอย่างไรแบบอัตโนมัติ ความสำเร็จที่เคยได้ทำไป อาชีพ ตำแหน่งที่มี เหมือนเป็นการขายว่าตัวเองมีประโยชน์กับสังคมแค่ไหน เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาลองยกตัวอย่างกันดีกว่า จะได้เห็นภาพกันชัดๆ สมมุติว่าเรามีคนสองคนที่ถูกถามแบบนี้ จะขอเรียกเป็นคุณ A กับคุณ B ก็แล้วกันนะ เมื่อคุณ A ถูกถามว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร สิ่งที่เขาตอบคือ อ๋อ ตอนนี้ฉันก็เป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่เนี่ย กลับกันเมื่อคุณ B ถูกถามว่าเขาทำอะไร คุณ B ก็จะตอบว่า อ๋อ ส่วนผมเป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพน่ะ พอได้ยินแบบนี้ ระหว่างคุณ A กับคุณ B เนี่ย ใครจะถูกสังคมตัดสินยังไง แน่นอนว่าคุณ B ก็จะถูกปฏิบัติแบบพิเศษอย่างแน่นอน จะถูกจัดอยู่ในระดับเดียวกันกับเจ้าของกิจการ ซี อี โอ นักเล่นหุ้น กับคนใหญ่คนโตได้สบายๆเลย ส่วนคุณ A ล่ะ ก็จะโดนมองเป็นคนที่คุณค่าน้อยกว่าเฉยเลย ทั้งๆที่ก็เป็นคนเหมือนกันแท้ๆ มาในสถานที่เดียวกันแท้ๆ แต่พอพูดถึงอาชีพที่กำลังทำอยู่ กลับกลายเป็นคุณค่าน้อยลงไปซะงั้น แล้วส่วนตัวผมเองล่ะ ทำอะไร อ๋อ ผมทำ YouTube ครับ เป็นครีเอเตอร์ อ้าว แล้วมียอดผู้ติดตามเท่าไหร่ อ๋อ ก็มีเท่านี้เลยครับ มีประมาณนี้ แล้วทำแบบ full time เลยไหม อ๋อ ก็ทำเรื่อยๆครับ แล้วรายได้เท่าไหร่ ทำ YouTube นี่เขาเรียกเป็นอาชีพได้จริงๆหรือเปล่านะ คำถามต่างๆนานาก็จะผุดขึ้นมา แล้วคุณค่าของตัวเราเองก็เหมือนกับถูกถามไปด้วยเช่นกัน พวกเราต่างก็ประมาณคุณค่าของกันและกันอยู่เสมอนี่แหละ และตัวตัดสินมันก็คือความสำเร็จครับ แล้วเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ย การที่เราให้รากฐานของคุณค่าตัวเองอยู่บนความสำเร็จแล้ว การเปรียบเทียบมันก็เป็นสิ่งที่หลีกหนีไปไม่ได้ ต่างคนก็จะต่างเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นๆ เป็นเหมือนการวัดการประเมินตนเอง เพื่อกำหนดหาจุดยืนของตัวเองให้ได้ ซึ่งในโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นได้เยอะมาก เยอะมากจนเราแทบจะมองมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับในสังคม นั่นก็คือเรื่อง beauty standard ครับ มันคือค่าความงามที่ถูกกำหนดขึ้นจากคนในสังคม มันคือวงจรของการเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจน จะสวยจะหล่อจริงต้องแบบนี้ จะถูกยอมรับมันต้องแบบนี้ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าหน้าตาดี แบบนี้พอจะเห็นภาพกันมากขึ้นใช่ไหมครับ ไอ้ beauty standard เนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง อันนี้ยังไม่นับถึงเรื่อง wealth หรือความมั่งคั่งเลยนะครับ ในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ย การที่จะถูกมองว่าประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องมีรถ ต้องมีบ้าน มีนาฬิกา และอย่างสุดท้าย ต้องมีความสุข ถ้าลองสังเกตดีๆ ในโลกโซเชียลก็จะมีรูปอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลย ซึ่งผลของมันก็จะเกิดขึ้นกับความมั่นใจในตัวเอง และคุณค่าของตัวเองโดยตรงเลยครับ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เมื่อคุณค่าของตัวเราเองถูกรบกวนโดยสิ่งเหล่านั้น ประเพณีที่เราเรียกกันว่า ประเพณีวิ่งควายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นครับ มันเป็นการวิ่งไล่ตามสถานะความสำเร็จ ไล่ล่าทรัพย์สินเงินทอง เพื่อให้ถูกยอมรับในสังคมให้ได้ เหมือนกับการบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าต้องประสบความสำเร็จอยู่ตลอดนะ ความคืบหน้าจะต้องมี ความดิ้นรนต้องมา ทุกอย่างจะต้องมีเหตุผล เพราะไม่งั้นก็จะถูกสังคมมองว่าไม่มีค่า แล้วเมื่อเราไม่มีค่าต่อสังคม เราก็ไม่คู่ควรกับการถูกปฏิบัติดีๆด้วย รวมไปถึงคุณค่าในตัวเองของเรา ในสายตาของคนรอบข้างก็จะหายไปอีกด้วย ดูเหมือนว่าค่านิยมของคนในยุคนี้มันจะกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมา คือถ้าเรายิ่งฝันให้ใหญ่ และดิ้นรนเพื่อมันได้มากเท่าไหร่ ก็จะถูกมองว่ามีค่าขึ้นมากเท่านั้น แต่ต้องสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยนะ ถึงจะถูกมองว่าดี ถ้าเอาแต่ฝันอย่างเดียว แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเลยเนี่ย ก็จะถูกมองข้ามอยู่ดีนั่นแหละครับ มันน่ากลัวสุดๆไปเลยแหละใช่ไหมครับ มันคือคำพูดที่ฟังดูดีนะ ว่าถ้าเราพยายามมากพอเราก็ทำได้ เอาจริงๆแล้วความคิดแบบนี้มันก็หล่อหลอมตัวผมเองมาเหมือนกัน แต่พอมาดูสิ่งที่ตัวเองทำดีๆแล้วเนี่ย มันโคตรที่จะ toxic เลยครับ เพราะเมื่อเวลาที่ตัวผมเองทำอะไรออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ไม่ดีเท่าที่คิด แทนที่จะทำใจกับมันแล้วก็ค่อย move on ต่อไป ตัวผมเองกลับคิดว่า ก็เพราะว่าตัวเองยังพยายามไม่พอไง เลยออกมาไม่ดี ถ้าพยายามมากพอ สุดท้ายผลลัพธ์จะต้องออกมาดี เหมือนว่าตัวเองตกเป็นทาสโดยที่ไม่ต้องมีนายเลยครับ เพราะยังไงเราก็ลงโทษตัวเองอยู่แล้ว เมื่อไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่คิด พอเป็นแบบนี้ไม่เรียกว่า toxic ก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้วครับ การพยายามเพื่อความสำเร็จและความสุขอยู่เสมอเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับดาบสองคม เมื่อคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับความสำเร็จ เราก็จะรู้สึกโอเค รู้สึกดีกับตัวเองเมื่อบรรลุอะไรได้ แต่ตรงกันข้าม เราจะรู้สึกไร้ค่าไปเลย เมื่อไม่สามารถทำอะไรได้สักอย่าง การใช้ชีวิตของแต่ละคนมีใครรู้สึกแบบนี้บ้าง ยกมือครับ สวัสดีครับ พวกเราคือเพื่อนกัน เอาจริงๆ ความสำเร็จเนี่ยด้วยตัวมันเองมันก็ไม่ได้แย่เลยครับ ความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกันอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าในชีวิตของเราทุกคนในชีวิตจริงๆที่เราใช้กันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เสมออยู่แล้ว มันก็เป็นแค่ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเท่านั้นเอง แล้วสิ่งที่มันตลกมากเลยคือ เมื่อเรายิ่งพยายามมีแต่ความสุข ความทุกข์มันก็จะมักอยู่ไม่ไกลตลอด ความผิดพลาดมันก็เป็นอีกส่วนที่เราปฏิเสธไม่ได้ การไม่บรรลุอะไรเลย หรือไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆเลยนะ แถมเราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่นั้น มันก็เป็นสิ่งที่เราต่างก็ควบคุมมันไม่ได้เลย พอฟังมาถึงตรงนี้ นี่พวกเราจะเอาคุณค่าของตัวเองไปไว้กับสิ่งที่มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆเหรอ ลองย้อนมาดูกันหน่อยสิครับว่าคำว่าคุณค่าเนี่ย มันควรจะเป็นสิ่งที่เป็นปัจเจกไม่ใช่เหรอ สิ่งที่มันมีค่าสำหรับเรา ที่มันมีค่าได้ ก็เพราะว่าเรามองมันแบบนั้นใช่ไหม ไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นมาบอกเราเลยมองแบบนั้น แต่ก็ต้องยอมรับครับ มันก็ยากจริงๆแหละ ที่จะไม่ไหลไปตามสิ่งที่สังคมนั้นต้องการ และมันก็ยากเช่นกันที่จะต้องไปรับฟังคำตัดสินของผู้คน แต่หลังจากที่พวกคุณฟังคลิปนี้จบ เรามาลองกันดีกว่าไหม ที่จะให้คุณค่าของเรา มันมาจากสิ่งที่ตัวเราเองมองว่าสำคัญในชีวิตล่ะครับ มาจากอะไรที่มันเติมเต็มเราได้จริงๆ มาสัญญากันสักนิดว่าเราจะลองกัน สักครั้งหนึ่งก็คงไม่เป็นไร ลองดูสักตั้งกันแล้วกันนะครับ มันจะดีไม่ดียังไงได้ไม่ได้ยังไง มีอุปสรรคอะไรมากมายแค่ไหน ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ สำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือการได้รับชมวิดีโอก่อนใครเมื่อเสร็จแล้ว โดยที่เนื้อหานั้นจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้มันเสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ แถมยังมีคลังหนังสือขนาดใหญ่ ที่ทุกท่านสามารถเลือกฟังได้อย่างจุใจ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง สอง เดือนแรกภายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจรบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ
และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณครับ